ไม่ธรรมดาเปิดค่าตัวงานคู่บอลเชิญยิ้มโชครถแห่พุ่งสูงขนาดนี้ล่าสุดเมื่อวันที่ 4 สิงหาคมมีผู้ใช้เฟซบุ๊กที่ชื่อว่าป้าจอยฝอยข่าวได้โพสต์ภาพของบอลเชิญยิ้มกับโชครถแห่พร้อมเปิดเผยค่าตัวรับงานคู่ล่าสุดหลังจบดราม่าระบุศาลหลักเมืองนครศรีธรรมราชดินแดนนี้ศักดิ์สิทธิ์ทำให้คู่ขัดแย้งคนดังคู่นี้จับมือยุติปัญหาขัดแย้งขึ้นเวทีร่วมงานกันเป็นเวทีแรกที่นี่อยากบอกว่าโอกาสของคนแต่ละคนไม่เหมือนกันวันนี้บอลและโชคนะโชคดีที่มีงานมีเงินทำงานชั่วโมงครึ่งค่าตัว2คนประมาณ 170,000 บาทมีคิวงานยาวน้อยคนที่จะมีโอกาสแบบนี้อย่าทำลายโอกาสของตัวเองความดังไม่คงที่ความดีต่างหากที่คงทนเป็นกำลังใจกันต่อไปสร้างรอยยิ้มให้คนไทยในยุคที่คนไทยกำลังเครียดกับปัญหาปากท้องกันดีกว่านะคะขอขอบคุณข้อมูลจากคมชัดลึกขอบคุณค่ะ